ค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง กะแล้วแต่เจี๊ยบเบิดสุผู้สุคนเนาะค่ะพี่น้อง กะพาพี่พาน้องเนาะค่ะ เดินสายทำบุญเช่นเก่าเช่นเดิมเนาะค่ะพี่น้อง บางท่านก็ถามมาเป็นหยังคือยกมือไหว้ก่อนเวลากินข้าวเนาะค่ะ เจี๊ยบกะไหว้พระแม่โพสพ แล้วกะเนื้อหนังมังสาเนาะค่ะ ที่เฮากินลงไปเนาะค่ะ เพิ่นเสียสละเนื้อหนังมังสาให้เฮาได้มีชีวิตต่อไปเนาะค่ะ เหมือนกับว่าจั่งใดล่ะ คนเฮาก็ต้องฮู้บุญฮู้คุณเนาะค่ะพี่น้อง เจี๊ยบก็ตระหนักเสมอเนาะค่ะ เวลาทำบุญก็แผ่เมตตาให้สรรพสัตว์เนาะค่ะ ที่เฮาอาศัยเนื้อหนังมังสาเพิ่น เพื่อที่จะดำรงกายสังขารแล้วก็ชีวิตเนาะค่ะ ความเชื่อความศรัทธาไผมันค่ะพี่น้อง ผู้ใดบ่เชื่อก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะ สิ่งใดที่เฮาเฮ็ดไปแล้วมันสำบายใจ เฮาก็เฮ็ดไปโลดเนาะค่ะพี่น้อง บ่ต้องสนคำคนเนาะค่ะพี่น้อง การที่เฮาสนใจแต่คำเว้าผู้อื่น เฮาจะแบบใช้ชีวิตบ่มีความสุขเนาะค่ะพี่น้อง วันที่ 17 มกราคม ปี 68 ก็ขออวยพรให้พี่น้องเอฟซีเบิดสุผู้สุคนเนาะค่ะ คิดการใดก็สมมุ่งมาดปรารถนาเนาะค่ะพี่น้อง รวดเร็วทันใจ ที่สำคัญก็ขอให้พี่น้องถืกเลขหลายๆ เด้อพี่น้อง ถืกสามโตบนล่างไปเลยเนาะค่ะพี่น้อง รวยๆ เฮงๆ ปังๆ เนาะค่ะ ต้อนรับปี 68 เนาะค่ะพี่น้อง กับข้าวกับน้ำมื้อนี้เนาะค่ะ ก็จะเป็นตำบักหุ่ง ปิ้งไก่ แกงเห็ดเนาะค่ะพี่น้อง ไปไสก็บ่แล้วตำบักหุ่งปิ้งไก่ข้อย ข้อยเป็นคนกินง่ายอยู่ง่ายค่ะพี่น้อง อะไรยังไงก็ได้เนาะค่ะ ว่าแต่เฮ็ดลงไปแล้วมันมีความสุข เฮ็ดไปโลดพี่น้อง ก็มีบางท่านเนาะค่ะ ถามมาว่าได้แนวทางโชคลาภหรือยังคุณเจี๊ยบ ข้อยก็ลงให้แล้วเนาะค่ะพี่น้อง บางเทื่อข้อยก็บ่ฮู้ดอกว่าเลขมันออกหยัง บังเอิญให้ไปแล้วมันเข้าดูซื่อๆ บางท่านก็ถามมาก็ให้ลง ขออภัยค่ะ ก็ลงให้แล้วเนาะค่ะ ในคลิปวัดเขาสุกิมเนาะค่ะพี่น้อง ก็ฝากพี่ฝากน้องไปเบิ่งเนาะค่ะ และคลิปวัดเขาชะโงกเนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวจะมาเล่าเรื่องเหตุการณ์แบบว่าปาฏิหาริย์ให้ฟังเนาะค่ะ หลังจากคลิปนี้เจี๊ยบก็จะพาพี่พาน้องเนาะค่ะ ไปทำบุญเนาะค่ะ วัดหลวงพ่อปากแดงเนาะค่ะ เพื่อโชคเพื่อลาภ วัดเขาชะโงก วัดถ้ำสาริกา แล้วก็ดงละคร ที่สำคัญตัวเลขโชคลาภวัดเขาชะโงกแม่นยำแน่นอน